วันนี้เนี่ยเราก็จะมีรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Honda Accord นะครับ 2.0 EL ตัวท็อปสุดเลย ปี 2017 นะครับ สีขาวมุกคันนี้
Give it to me like.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม ATK Auto Car 2 นะครับผม วันนี้เนี่ยเราก็จะมีรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Honda Accord นะครับ 2.0 EL ตัวท็อปสุดเลย ปี 2017 นะครับ สีขาวมุกคันนี้ วันนี้เราก็ขอนำเสนอนะครับ ยนตกรรมหรู Honda Accord นะครับ เรียกได้ว่ามาพร้อมกับความหรูหรา พร้อมกับเครื่องยนต์สมรรถนะที่ดีเยี่ยม ประหยัดอัตราการกินน้ำมันประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้าเทียบกับในรถซีดาน รุ่นเดียวกันกับเทียบกับยี่ห้ออื่นๆนะครับผม ขอเชิญมาดูรถตัวจริงครับผมนี่ เรามาพบกับตัว ภายนอกของรถมีกระจังหน้านะครับ พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ คู่หน้าเลยนี่ครับผม ผมพาชมรถสวยๆคันนี้เลยนะครับ รถคันนี้ก็มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 18 นะครับ ตัวยางโยโกฮาม่านะครับผมเราก็มาพบกับภายในนะครับของ Honda Accord 2.0 EL คันนี้นะครับ ภายในนะครับเป็นสีดำนะครับทูโทนนะครับ มีตัดบอลเงินด้วยนะครับ พร้อมกับแผงลายไม้นะครับ ตรงคอนโซล แล้วก็แผงประตูด้านข้างนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ พร้อมกับระบบ Memory Seat สามารถบันทึกการตำแหน่งของคนนั่งนะครับ ได้ว่าของคนขับว่าสามารถจะให้บันทึกตำแหน่งไหนได้ถึง 2 ตำแหน่งเลยนะครับ มาพร้อมกับระบบในส่วนของตัวจอ LED นะครับผม สามารถควบคุมนะครับ เครื่องเสียงต่างๆ ระบบออปชันต่างๆ ผ่านทางหน้าจอนี้ได้เลย พร้อมกับมีกล้องมองหลังด้วย มาพบกับภายในห้องโดยสารนะครับ ด้านหลังนะครับ โอโถง กว้างขวาง เบาะหนังสีดำดูแลง่าย ไม่เลอะเพียงแค่ทำความสะอาดได้อย่างผ้าชุบน้ำก็เช็ดทำความสะอาดง่ายนะครับ ด้านหลังของคันนี้นะครับ มีระบบปรับอากาศของช่องตรงกลางด้วยนะครับเรียกได้ว่าคุณนั่งอยู่ตำแหน่งไหนในรถ ก็รู้สึกได้ถึงความเย็นสบายของระบบปรับอากาศคันนี้นะครับ ด้านข้างมีม่านนะครับ นี่สำหรับผู้บริหารอย่างแท้จริงเลย นะครับ คุณลักษณะสำหรับยนตกรรมหรูคันนี้ เหมาะกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยเราก็จะขอมาแจ้งเรื่องของราคานะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยป้ายแดงเนี่ยราคาประมาณ1.3 ล้านกว่านะครับแต่ปัจจุบันนี้ราคาหายไปครึ่งหนึ่ง คุณสามารถได้ยนตกรรมหรูในราคาเพียงแค่ 699,000 บาทนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้สามารถออกรถ0 บาทโดยที่ไม่ต้องใช้เงินเลยก็ได้นะครับ เพียงแต่คุณเข้ามาติดต่อให้ข้อมูลเราเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับยินดีให้บริการให้คำแนะนำในการจัดไฟแนนซ์นะครับหรือใครอยู่ต่างจังหวัด อยากจะจัดซื้อรถคันนี้ ไม่ต้องลงมาถึงกรุงเทพนะครับเพียงแค่ติดต่อเรามาเรามีเจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นจัดไฟแนนซ์หรือว่าจัดส่งเนี่ยให้ถึงหน้าบ้านคุณได้อย่าง ปลอดภัยเลยนะครับโดยที่คุณไม่ต้องขับรถเข้ามาที่เต็นท์ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับผม ATK Auto Car 2 นะครับจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ทางด้านนี้หรือติดต่อผ่านทางเต็นท์ของเรามานะครับ TK Auto Car 2 และ Benz Auto Car ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ไม่เพียงแค่รถคันนี้เรายังมีรถอีกหลากหลายคันมากกว่า 200 คันให้ท่านมาเลือกชมได้นะครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากครับผม